สวัสดีค่ะ เกษตรบ้านสวนอินดี้เนาะค่ะเนาะ วันนี้แม่ต้อยจะพามาเบิ่งฟ้อนเขาเด้อพี่น้อง นี่แม่ต้อยเทิงกุแท้ค่ะเนี่ย พ่อบ้านกำลัง มัดเขาอยู่ แม่ต้อยจะมาหาบเขา เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยค่ะ มัดเขาเลยค่ะนี่ มัดทีกันอยู่จ้ะพี่น้อง ด้านนี้ หมู่ที่หาบไปแล้วก็มีเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เป็นข้าวหอมแม่โจ้2เนาะค่ะเนาะ หมู่นี้กู้บ่ทันได้เสร็จทันได้แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กู้เขา เฮ็ดพันธุ์ข้าวปลูกแม่โจ้2ข้าวเหนียว เราต้องใช้คนเกี่ยวเอา เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์ จังบ่มีข้าวปน
เหลียวเบิ่งมีแต่เม็ดใต้ มัดเขาเด้พี่น้องหังสิได้เขาบ่ ติดตามกับเกษตรบ้านสวนอินดี้เนาะค่ะเนาะ พิกัดก็อยู่บ้านเจียงคา ตำบลม่วงลาด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สวัสดีก่อนเนาะค่ะเนาะ แดดฮ้อน แดดฮ้อน สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ